สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็เฮฮาอีกแล้วนะฮะ วิดีโอนี้พาเฮฮาตลอดนะฮะ ช่องนี้เฮฮาค่าหัวหน้านะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ ห้องของบาทหลวงกระแลงนะฮะกระแลง นะครับ กระแลง ที่เราเอารากมาให้เขาครับ แต่ว่าไม่เกี่ยวกับกระแรงนะครับ เราจะแค่ขอยืมห้องเขานะ ในการ หลบนะครับปักษาทมิฬ คราวนี้นะครับ ผมจะสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือไม้เท้านะฮะแล้วก็เวทอาสูนะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องมีนะฮะ ก็คือ อุปกรณ์เจ้าตัวนี้ครับ นี่ อุปกรณ์ตัวนี้นะฮะ ผ้าคลุมหน้าสีทองหม่นตกแต่งลวดลายละเอียดละออนะฮะ เลียนแบบสรรพสิ่งนะครับ ยามกอตดิกถูกขับจากนครหลวงลอนดอน สิ่งนี้เป็นหนึ่งในสมบัติจำนวนมากที่เขานำไปด้วยนะครับ เป็นที่รู้จักกันในชื่อ การหยอกล้อของมาริกานะฮะ ก็เอาไว้ขำขันแล้วมั้งนะ ไว้เล่นกับแฟนมั้ง แล้วคราวนี้เดี๋ยวคราวนี้ผมจะเทสก่อนนะครับว่าการฆ่าแบบปกตินั้น มันทำได้ยากมากนะฮะ เจ้าตัวนี้นี่เลเวลผมก็เยอะมากแล้วนะ แต่ขอบอกเลยว่า ยังฆ่าไม่ได้ครับ ไม่มีจุดบอดเลยทีเดียว ผมจะลองนะฮะ ฟืดนะครับ ทุกคนก็คงคิดว่าผมก็คงวิ่งกลับมาหลบที่ห้องบาทหลวงใช่ไหมครับ แน่นอนนะผมก็วิ่งหลบมานะฮะ แล้วก็หลบไม่ได้ด้วยนะครับ คือบางทีมันฟาดทีเดียวผมก็ตายเลยนะฮะ บาทหลวงช่วยด้วย มันรังแก มันรังแก และเพื่อนๆก็คงคิดว่ามันเดินกลับไปใช่ไหมฮะ เรามาดูนะครับ ใช่ฮะ มันเดินกลับไปนะฮะ แต่พอเราเดินมาถึงหน้าประตูปุ๊บ มันเดินกลับมาครับ แล้วก็มากลับมาฆ่าเราอีกนะฮะ คือไอ้ปักษาตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่ วงศาดาบทมิฬเนี่ย มันดมกลิ่นได้นะครับ มันรู้ว่าเป็นคนนะฮะ เราไม่สามารถซ่อนจากมันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง หมอบซ่อนดูนะครับ ปักษาหมอบซ่อนหมอบหมอบหมอบ นายไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ โอ้โห มันก็จะเย็นๆหน่อยก็ได้ มันจะโหดไปไหม นะ ผมจะหมอบนะครับ เจ้าวงศาดาบทมิฬ นอกจากแกมีระยะแล้ว แกยังดมกลิ่นได้ใช่ไหม นะ คราวนี้ผมก็หมอบมาอีกนะฮะ หมอบแล้วก็เดินมามันยังรู้นะครับ มันยังรู้นะ ขอไปอีกทีท่านบาทหลวงช่วยข้าด้วย ผมจะหมอบไก่ โอ้โห ก็ยังไม่รอดนะครับ ผมจะขอหมอบอีกนะ นี่เป็นเสาต้นที่3นะครับ โอ้โหมันรู้ด้วยนะฮะว่าผมอยู่ตรงนี้ขนาดผมหมอบแล้วนะครับ โอเคนะฮะ เป็นอันว่าเราไม่สามารถฆ่ามันได้ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะหลบยังไงก็ตามนะ โอ้โหครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามา reset ใหม่นะฮะโดยเทคนิค ที่เพิ่งคิดเลยนะครับ อย่างแรกเลยเตรียมสิ่งนี้ไว้ก่อนเลยฮะ หายไปไหนแล้ว เตรียมเลยนะครับ ปึ๊บ เราจะเตรียมสิ่งนี้ พับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค เอาแล้วนะฮะ ผิดพลาดประการใดหรือไม่ใครไม่ถูกใจ ก็เรื่องของคุณ ว่าไงวงศาทมิฬ นายเคยดูอาซูบ่อยใช่ไหมแต่ว่า มันก็เป็นเรื่องปกตินะ อ้าวงามไส้ โอ้โห คราวนี้ผมก็จะวิ่งมาตรงนี้นะ วิ่งมาแล้วก็หวงแวง ฉันแปลงร่างเป็นเห็ด ขี่ม้าข้างทาง ฉันเป็นขี้ม้าข้างทาง นะ อันนี้มาดูนะครับ ตอนนี้เป็นขี้หมาแล้วนะ เขาก็เดินมานะครับเขาก็ได้กลิ่น มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอ่ะอย่าฆ่ามันผมจะมาหลบเสาที่หนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมฮะ เขาหายไปครับ ด้วยการที่หายไปเนี่ยแสดงว่า ลืมใช่ไหมเขาลืมผมก็จะเติมนะครับ เติมแล้วก็เดินไปเลย ซึ่งปกติเดินมาไม่ได้อยู่แล้วเมื่อกี้เดินมาไม่ได้ใช่ไหมฮะ คราวนี้เราก็จะมา อาซูต่อฮะอาซู อาซู นะฮะ ไปละ บ๊ายบาย วู้ วู้ นะ ก็หมอบนะครับแล้วก็ฟูอย่าพึ่งทำอย่างนั้นอย่าพึ่งเป็นขี้หมาก่อน นะครับตอนนี้ผมก็เป็นเห็ดไปแล้วนะฮะ ผมเป็นเห็ดครับเห็ด เห็ดนะเห็ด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  นี่พอเราเดินมาตรงนี้เขายังไม่สนใจอ้าวเฮ้ย รู้สึกมีการเคลื่อนไหว รู้สึกดาบวงศาโอ้ไอเห็ดบ้านั้นมันเคลื่อนไหวได้ ไม่มีใครสนใจฮะผมจะมาตรงนี้เลยเห็ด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  เฮ้ย เอาจริงดิ โอ้โห รู้ว่าเห็ดมันเคลื่อนไหวได้เหรอ โอ้โห เขาเป็นเห็ดนะเขาเป็นเห็ด เขาเป็น สังงั้น เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันรู้นะว่าเป็นเห็ด เห็ดปลอมตัว เห็ดไปเต้นรำโชว์มากเกินไปนี่เป็นถังอาวุธนะครับ ผมจะเป็นถัง ว่าไงนาย ถังอาวุธนะครับถังอาวุธ เราจะต้องอยู่เฉยๆนะฮะ อยู่เฉยๆนะครับ อู้ อู้ ไม่มีคนที่นี่ไม่มีคนที่นี่ไม่มีคน มีแต่ถังอาวุธ ถังอาวุธถังอาวุธ ถังอาวุธถังอาวุธ ถังอาวุธ คือถังอาวุธนะ เขาคือถัง โอ้ยทำไมรู้อ่ะ แสดงว่าเราอยู่ใกล้เกินไปนะ เดี๋ยวเรามาตรงนี้ เขาคือถังอาวุธถังอาวุธ เรามาอยู่ตรงนี้แล้วกัน มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เรามาหลบเสาที่2แล้วกันนะ ถังอาวุธ แน่ เรียบร้อยครับลืมแสดงว่าเสาที่2นะฮะ เราก็จะไป ว่าไง นายฝีเท้าเราดังนะเนี่ย นายจะต้อง นี่ขอเติมก่อนนะครับปูดนะฮะ ทางที่ดีนะครับจัดสรรนะฮะ FP ให้เยอะๆนะครับ ผมจะปล่อยปูดละ ถ้าไม่ตายก็ผิดพลาดการใดโอ้ ลาก่อนไอ้หนู เข้ามาหาก็แรงก่อนละแล้วก็ไปเสาที่2นะครับ ผมจะเป็นเห็ดต่อ เป็นเห็ดเป็นเห็ดเป็นเห็ด เราก็เป็นเห็ด นะฮะ แอบดูมันนะครับเป็นเห็ด ตอนนี้ผมเป็นเห็ดนะเป็นเห็ด เห็ดเข้าใจไหมเห็ด มันจะเดินมาไหมเนี่ย เดินมาจริงด้วย โอ้โหมันฉลาดนะฮะมันไม่ใช่ตัวธรรมดาอ๋อเราเป็นเห็ดนะนายเราเป็นเห็ด นายรู้หรือเปล่า รู้จักเห็ดลืมอีกแล้วครับ ในเมื่อนายลืมเราก็จะเติมนะฮะ แล้วเราก็ไปหานายอีกทีนึง ว่าไง ดาบอุตุนายเป็นแค่ดาบอุตุนะ อุตุ อู โอ้โอไปแล้วครับ จะไปเป็นเห็ดต่อนะเป็นเห็ดเป็นเห็ด ฮู้ฮู้ โอ้โหเห็ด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  ก็วิดีโอนี้ก็อุตส่าห์คิดค้นนานอยู่เหมือนกันนะฮะใช้เวลาน่าจะประมาณ2ชั่วโมงนะครับ กว่าจะเป็นเห็ดนะฮะ ตอนนี้พลังเต็มฮะ damage เยอะมาก นั่นไง นายไม่กลับมาดูเหรอ กลับมาดูแล้วนะฮะพอมันกลับมาดูนะครับ เรารู้นายฉลาดแต่นายไม่เคยกินเห็ด <laughs> ลาก่อนเรียบร้อยฮะ เห็นไหมครับชัวร์ชัวร์ ขอบอกเลยวิดีโอนี้ชัวร์ คิดได้คนแรกของโลกฮะอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป <laughs> เฮฮาปาร์ตี้ ปูดปูดอย่างนี้นะฮะปูดปูดนะครับปูดปูดโอ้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 อ๋อยังเหลือนะผมไปก่อนละ วงศาดาบทมิฬ นาย เราก็เป็นเห็ด ยาเอ้ยโอ้เรากลายเป็นขี้แล้ว ตอนนี้เราเป็นขี้ แอบดูนะครับ ขี้แอบดู ก็ยินดีนะฮะถ้าเพื่อนๆจะเอาไปใช้นะฮะทริคนี้ โอ้มันมาแล้วขี้หลังเสาต้องหลบ ขี้ เฮียมีหมาเน่าด้วยเห็นป่ะ อ้าว ใช่ไหม รอบนี้มัน เติมรอกันเลย แปลงร่างเป็นขี้ เอาเป็นถังนะรอบนี้เป็นถัง มาไหม ไปดูมันมาเดินเช็คมันเดินเช็คแล้ว มันมาเช็คนะฮะ ที่นี่ไม่มีอะไรหรอกนาย มันลืมแล้วฮะ มันลืมนะครับ โอเคนะครับ ผมก็อยากจะเหลือมันเก็บไว้เล่นเหมือนกันนะเจ้าตัวนี้แต่เผอิญ เดินมา นายก็จะตีเราอย่างเดียวเลยเราขอละกันนะฮะ ลาก่อน ดาบอดึงดุย นะครับเรียบร้อยนะฮะ Enemy Field นะครับ เรียบร้อยฮะ ดาบทมินปานาลีนะครับ แล้วก็ง้าวทบินปานาลีนะฮะ ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบใจนะครับฝากด้วยนะฮะ กดไลค์นะครับกด Subscribe กันด้วยนะจะได้มีกำลังใจในการคิดค้น <laughs> การฆ่าหัวหน้าเฮฮาปาร์ตี้อย่างนี้นะครับ อยู่ไหนอะเนี่ยปานาลีอยู่นี่ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวลองไปบวกดูนะครับ ทักษะการต่อสู้หมุนตัวฟันนะฮะ ง้าวปานาลีครับดาบปานาลีอยู่ไหน ดาบนะ ดาบอยู่ที่ไหน นี่ใช่ไหม ดาบทมินปานาลีนะฮะ ดาบใหญ่สำริดแห่งปานาลีวิรชน มัมมี่ขี้ผึ้งสีดำที่แต่งเติมดาบนะ มัมมี่ขี้ผึ้งอ๋อดาบเปอะมีพลังโจมตีศักดิ์สิทธิ์นะฮะเป็นสัญลักษณ์ว่า รับใช้มาริเกตนะฮะดาบทมินทักษะการต่อสู้มัมมี่ขี้ผึ้งฟาดฟันนะฮะลองไปใส่ดูทักษะการต่อสู้ที่สาบสูญของวีรชนโบราณนะฮะชูดาบขึ้นสูงปลดปล่อยพลังมัมมี่ขี้ผึ้งแล้วปล่อยออกไปด้านหน้าเป็นดาบคมนะฮะ แล้วก็ นี่นะครับง้าวปานาลีเดี๋ยวไปดูดิ ง้าวปาลีนะฮะ ง้าวปาลีนะครับ โอเค นี่ ขอเทสหน่อย ฟาด ฟาด ช่างดูดี ฟาด ไม่หมดหรอโอ้ใช้ AP น้อยมากนะฮะ ไปดูง้าวปานาลีนะครับฟาดรัก โอ้โหโหดร้ายเนี่ย โฟ ตั้ม นะ ตั้ม ตั้ม นะ ตั้ม นะโอ้กินมานานเหมือนกันนะครับ เฮฮะ หมดแล้วครับเอาไปเล่นหมดแล้วมานาหมดนะฮะ ก็ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่อุตส่าห์เข้ามานะครับ นอนรับฟันดี ราตรีสวัสดิ์